เลยคือกูเจอ เอ็ม เจ็ด ปะทะสกากูอะงานขึ้นหัวไปสองเพราะว่าสี่เม็ดแม่งไม่น็อกให้กู
แล้วเมื่อกี้สกาคูณสี่อ่ะมันไม่ควรใช้ไอ้เหี้ยกูลืมไปแต่คูณสี่อยู่ไอ้สัตว์ กูยิงเข้าหัวเม็ดเดียวที่เหลือกูแตกเลย แม่งเลยต้องฝึกล่อนเดี๋ยวไปฝึกวันเสาร์อาทิตย์เอาเออ
ร่อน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 บอกแหละมิรามาเหรอเฮ้ยเก็บแรงเอ้ยนี่ไง นี่เลยไอ้เชี่ยเนี่ยแหละ
เครื่อง เครื่องร่อนใช่ไหมเครื่องร่อนใช่ไหมกูทำเฮ้ยไอคนที่จะขับมาเล่นในไหนมือถืออะขับอะในคอมไม่ต้องไม่ต้องไอสัตว์ในคอมอะวิ่งไปไอสัตว์ในคอมอะขับยากที่หาย
เครื่องร่อนเนี่ยแหละ พี่เดี๋ยวกูเปิดแบบให้พี่เปิดแบบไงอ๋ออยู่ข้างบนพี่ พี่ตรงนี้มีคนมึงไม่ร่อนอยู่เนี่ยอ๋อกูร่อนอยู่พี่
เหมือนกูเอาไอเนี่ยเอา ยู เอ วี สองอะไอเพโล ยู เอ วี สองสองคนไอสัตว์สองสักไกลเลยยิงบอกอย่าลืมยิงใช่กูลืมยิงแต่กูเห็นคนทุกคน ตีหนึ่งกับเราตีหนึ่งกับเราตีหนึ่งกับเราเลย
ตัดหน้าเลยวะเอา
เห็นไหมขวามือขวามือสามตัวแต่มึงว่าเราเอากันใครถึงก่อนมาดูกันไอสัตว์
มันมันมันจะดิ่ง
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
มันดิ่งลงเอาเรือ เฮ้ยมันล่อนไอ้ที่นี่เหลี่ยม ประกาศลมไหวมาพี่ยำ มันกลางตั้งแต่นู่นเลยพี่ยำ ข้างบนอ่ะ มันกลางพอกลางได้แม่งกลางเลยอ่ะ
มันอยู่ไหนแล้ววะ
อยู่ข้างบน
บนหัวเราเหรอไกลไกลไหม
มันกลางแล้ว มันไกลมากมันกลางน่าจะกลางได้อ่ะ
เราเราถึงก่อน แต่เราไหวหรือเปล่า
เฮ้ยวงสวยสุดมากเลย เหี้ยทำไมแบบไม่จบเออแบบจบเกาะแบบ
อยู่ อยู่บนหัวเลยใช่ป่ะบนหัวกูไม่เห็นนะ
เอออยู่
มันมันไกลทั้งนั้นอ่ะ
อยู่บนหัวหัวไกลเลย
เราลงลงตรงบ้านนะ เอาหลังเดียวกันอ่ะหาปืนคนละกระบอก
ใช่
โอ้กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเอากูถึงก่อนกูถึงก่อน
ถ้าได้ ถ้าแซง ใช่ไม่ไม่มันกลางมันกลางตั้งแต่มันกลางได้เลยอะ
มันเล่นไม่เป็นเหรอวะไอสัตว์ร่อนซะไกลเลยไอ้เหี้ย
คือ คือแบบพอกลางได้ไม่กลางแล้ว
ไอ้เหี้ยมันกลัวไม่ถึงเหรอ
เฮ้ยดึงล่ม
ตรวจไม่
ไม่กลัวเลยเนี่ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวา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 บนมองไปกูเห็นละสามตัว กูถึงก่อนอ่ะ
ใช่สามตัว
ยังไงกูก็ถึงก่อนไอ้เหี้ย
ใช่ไงมันกลางก่อนมันกลางก่อนมากด้วย
แต่กูอยากเห็นดูว่าจะมีแค่สามตัวนี้เหรอวะหรือหรือมีอีกกูไม่รู้ว่ะอันเนี้ย
มีมีสามตัวผมเห็นผมแค่สามตัวไอ้ตัวนึงแยกออกไปแล้ว
ไปไหนวะ
ไปแถว บ้านเล็กบ้านน้อยสงสัยน่าจะไปหาเรือ
เอาบ้านเอาบ้านหลังหลังเตี้ยนี่นะหลังเดิมไอ้หลังข้างล่าง นี่เลย
อืม
ได้ปืนหาปืนเลย
หลังเตี้ย หลังเตี้ยขึ้นสูง ขึ้นหอคอยแล้วยิงแม่ง เอาเฮียสามตัวนี้กัน
ที่จริงเราไปถึงถึงนี้ได้อยู่นะจะไปไหมดนตรีเอาเอาบ้านดีกว่า
ยึดบ้านไหมบ้าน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 ปลอดภัยกว่า
ไอ้เหี้ยดนตรีไม่ไหวว่ะสามตัวไอ้เหี้ย กูขอปืนกระบอกหนึ่ง auto แล้วกูเดี๋ยวกูวิ่งไปดนตรีเลย เฮ้ยมันถึงช้าไอ้สัตว์ถึงก่อนเป็นสิบวิกูบอกแค่นี้เลยหาปืนหาปืนถึงก่อนหาปืน
เออผมไปด้วย
ขอ auto วิ่ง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 เข้าเลยวิ่งเข้าเลย ได้ละได้ เอ็ม สิบหก กูไปเลยแล้วกันนะ
เอาไปเลย
เออ
เดี๋ยวผมตามไป
เราลงไหนกัน ลงดนตรี
ลงดนตรี
ดนตรีดนตรีดนตรีจริง ถึงแล้วถึงแล้วดนตรี
เฮ้ยโดน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ว่าแต่มุมมันดีกว่าสองตัวข้างหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัว ตัวตัวหนึ่งข้างหน้า
กูว่าเราตายว่ะ เห็นไหมถึงก่อนนานมากไอ้
จะเปิด กูเปิดโล่อัดกำแพงเนี่ย เปิดโล่ไวไปยัง ประมาณนี้
เห็นแล้วข้างบน โดนหนึ่งนัดตรงนี้
Enemies ahead!
น็อกหนึ่ง
สาม
ข้างบนตัวหนึ่ง มันมีสองตัวอีกตัวอยู่ไหน
สอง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 
บนเลยใช่ปะ
อืม
กูเห็นบนตัวเดียว
ผมเอง มันไปบนสองอ่ะมีร่างหนึ่งตอนที่โดดอ่ะ
เห็นแล้วไปไหนวะอย่าบอกว่าอยู่ตรงไอ้นี่นะเราไม่เห็นมันเว้ยไอ้เนี่ย เฮ้ยเห็นแล้ว
เดี๋ยว
Enemies ahead!
เช็คอะไรกัน
ข้างบนหัวกูอะ เห็นละหน้ากู น็อก เหลือตัวเดียวซึ่งอยู่ไหนไม่รู้
ตามไปตัวหนึ่ง
มันอาจจะอยู่ตรงนั้นเว้ยอยู่ตรงเนี้ย
ข้างบนแน่เลย
Enemies ahead!
นั่งอยู่อะไรเงี้ย เราไม่เห็นมันถ้านั่งอยู่อะ กระสุนหมด กระสุนก่อน ได้ละ อาจจะนั่งอยู่เว้ย ตรงเนี้ย ถ้ามันนั่งเราไม่เห็นมึงลองนั่งดูดิกูกูไม่เห็นมึง นั่งเลย นั่งดินั่งยังกูไม่เห็นมึง กูไม่เห็นมึงไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เฮ้ยเห็นแล้วมันไปฝั่งโน้น มึงวิ่งไปฝั่งโน้น
เฮียนี่เหลี่ยม
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ กูชาร์จเลยตัวเดียว น็อก
หมด
โอ้กระสุนกูเหลือกระสุนเหลือเจ็ดนัดสกาย
นี่ตัวนี้ มี
ตรงไหนกูกำลังไปนะแป๊บหนึ่ง
มันรู้ว่ามันมันมีอีกแน่นอนอ่ะ มันแอบอยู่อ่ะ
กระสุนไม่มีแล้วอ่ะเหลือเจ็ดนัดอ่ะ กูไม่ไหวแล้วสกายไม่มีกระสุน
เดี๋ยวผมเช็คข้างล่าง ผมเช็คข้างล่างกัน
บอกก่อนเลยกูไม่มีกระสุนนะเอาแค่เนี้ย มันแค่น็อกนะซึ่งไม่รู้อยู่กูไม่ซ้ำแล้วกันเผื่อมีคนมาชุบมันเฮ้ยได้คิวได้คิวได้คิว เดี๋ยวว่าตี้มันตายหมด เอาว่ะไหวว่ะกูถึงก่อนเป็นสิบวิว่ะคิดว่าไง ถึงก่อนแบบนั้นอย่างนานไอ้เหี้ย
แม่งเล่นกลางร่มก่อนเลย
เฮ้ย เอ เค ป่ะขอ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 เปลี่ยนเอากระสุนเขียวทิ้งให้หกนัดไม่ใช่ละไอ้เหี้ยกระสุนกูหมดเลยอะไม่เหลือเหี้ยเลยไอ้สัตว์
ต้องมีอีกดิ
โอเค ต้องฟาร์มแล้วไปอ่ะ ไปเลยได้ป่าวะเฮ้ยคูณสี่
ต้องมีอีก
เอ้ากูกดผิดไอ้สัตว์ กูจะเพิ่มเลเวลกูลืมเมื่อปุ่มไหนกูลืมปุ่ม ไม่กูต้องไอ้นี่ละปุ่มเพิ่มเลเวลอ่ะเอาออกไปเว้ย ไม่ต้องใช้เวลากดใช้เมาส์คลิกเอา โหแล้วเราจะกลับยังไงสกายถามหน่อย
เรามีวิธีเลย
มีเรือหรือเปล่ามองดิ กูมีน้ำมันเนี่ยกูไม่มีเรือก็ทำเหี้ยไม่ได้ว่ายน้ำไม่ไหวด้วยยางไม่มีสักอันศูนย์ งั้นมึงเอากระสุนเขียวมึงเอากระสุนเขียวกูไป
เดี๋ยวตรงนี้แม่ง
ทำอะไรไม่ได้ละ ตายสักตายซะละกัน เฮ้ยมี
เฮ้ยอย่าเพิ่งสิ
มีคนมีคน ตึกตึกข้างบน
กำลังไป
นี่ไง
ไปที่สุดตรงผม ว่าแล้วไม่ต้องมี
อ้าว
<laughs> ยางยาง
ไอ้เหี้ยกูจะชุบเข้าออกมา มันติดปุ่มไอ้นี่ ได้ยัง ฮะ ยังไม่ได้อีก ฮะ what
เฮียจะเก่ง
เออ เฮ้ยเหี้ยคน โอ้โหไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึง
แม่ วุ่นวายวุ่นวายจังวะเฮีย
มึงมึงไปหายาโชคดี bandage กูไม่มี bandage กูมี first aid อันเดียวจากศพมันอะปั๊มเลยละกัน ไปหาศพไปหายาจะบอดด่วนเลยเดี๋ยวมึงแตกไอ้เหี้ย
ครับลง
อ๋อมีอยู่อ่ะโอเค งั้นกูเอา เฮ้ยมึงสกายชุบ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 เก่งชุบเก่งมึงครบยังกูครบละสองเลเวลอ่ะกูเหลือสามอันทิ้งละ
อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวสองอัน
ประเด็นคือเราจะไปยังไงสกาย
ฮะ
จะไปยังไงวะ
เราเหรอ ทำได้อยู่นะเว้ย มันมีวิธีเว้ย แค่ต้องเชื่อใจในพลังของเราเว้ย ถ้ามันจะไปถึง
ทำไง
ทำใจ
เฮ้ยมี อะไรนักหนาวเนี่ย เอ เค คูณสอง
เกิดเยอะดีฮะ
นี่เซิร์ฟอะไรเนี่ยเอเชียนะ ขอยาหน่อย
ไม่ใช่
โอ้โหไอสัตว์ bandage ให้ bandage กูสิบอันคนละห้าอันไป เอาวะเนี่ยไม่เอาโอเค
ก็ยังดี
จะไปยังไงอยู่ไอสัตว์ โอ้เรือไม่มีอ่ะ เหี้ย ว่ายน้ำเหรอรอดเหรอ รอบหน้าไม่เอาวะนะ
เฮ้ยเออ
มาไม่มีเรือไอสัตว์
เรามาสำรวจพื้นที่ดีกว่า <laughs> เก็บ moment รายละเอียด มาเก็บรายละเอียดไงเก็บรายละเอียดไง ก็เดี๋ยวเราไปลงที่อื่นดีกว่า
เออไม่มีเรือเฮียต้องมีเรือยากที่หายเลยต้องมีพระเอกสี่ห้าอันถ้างั้นอ่ะน่าจะรอดอ่ะ ยาก
ไม่ได้ปั๊มปั๊มกลางน้ำไม่ได้
แล้วเครื่องร่อนเมื่อกี้ล่ะตาไหนวะตาเมื่อกี้มีเครื่องร่อนไหมตาตานี้ไม่มีตาเมื่อกี้มีใช่ปะใช่บอกลืมหมดแล้วเนี่ย
ตาโน้นเครื่องร่อนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ไม่ต้องมีมีที่เดียวอ่ะถ้ามีเครื่องร่อนอ่ะเอาเครื่องร่อนมามาแอบก่อนนะหาหาน้ำมันอ่ะสิบถังอ่ะห้าถังก็ได้อ่ะแล้วบินมา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เว้ย
แค่หาน้ำมันแล้วก็หมดเวลาแล้วอ่ะ
เออ ยากว่ะ กูยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันบินยังไงอะไรอย่างเงี้ยยังไม่รู้อยู่ดีสัตว์ บินยังไงก็ไม่รู้เออ
กลับมาอีกทีกูกลายเป็นผีเฝ้าทะเลแล้ว <laughs>
พรุ่งนี้กูว่างตอนเช้าอ่ะกูกูตื่นอยู่อ่ะ PUBG กันได้นะถ้ามึงว่างแล้วแต่
นอนยังเออตอนเช้าเนี่ย
เพราะว่างานกูตอนเนี้ยไม่เรียกว่ากะเว้ยเรียกว่าเขาเรียกเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นอืม เพราะว่าเขาใช้งานกูยังไงวะใช้งานกูแบบ ไม่สนกะแล้วอ่ะเออ กูบอกว่าเออถ้าใช้งานแบบไม่สนกะแล้วถ้าเงินเดือนได้ได้เท่าเดิมหรือว่าได้ได้โอทีเอาอะไรเงี้ยอ่า งานไม่ได้ยากอะไร ล่าสุดก็ขนส่งวัคซีนจำนวน หนึ่งแสนแปดพัน ยูนิต จาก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 เวียดนามมา คือกูมีสิทธิ์ได้ฉีดฉีดฉีดก่อนเนี่ยนะกูไม่ฉีดกูรอกูรอให้ อ่ากูอัดคลิปอยู่ไงกูให้รอให้คนคนนั้นเขาฉีดก่อนอ่ะ เผื่อคลิปนี้ได้ลงนั่นได้ลงอยู่แหละ ยิงอย่างเดือดอ่ะยิงอย่างเดือดอ่ะหกคิวอ่ะเออกูถึงกูจะแตกน้ำกูกูก็โอเคเว้ย
ตัว
กูกูจะไม่ปิดคลิปกูรอจะรอจับไปที่จอมึงก่อนเผื่อมีอะไรฮาๆเว้ย นี่มันต้องมีต้องมีต้องมีเรือมาว่ะไม่ต้องมียา ยาน้ำอย่างเงี้ยเออ ยาก <coughs> สกายภายใน ภายในสาม ภายในสาม ภายในสามสองหนึ่งอือ
ไปนะพี่ยามเราจะตัดขั้นไว้
อ่ากลับมาดูสองละคลิปนี้ลงลงนะฮะลงนะคะ
ไอออกสอง ลองอีกแล้ว
ลงนะฮะอย่างเงี้ยโอ้เดือนเดือนหกคิวไงสกายทำอะไรทำอะไรอยู่วะทำอะไรสำรวจเหรอ
เดินเล่นเดินเล่นไง
แล้วสรุปมียาอะไรเพิ่มอีกไหม
ไม่อะ
ดีนะเมื่อกี้กูซ้อมมันทันอะ ถ้าถ้าหนักแบบซ้อมไม่ทันเนี่ยเรียบร้อยไอ้สัตว์ ปุ่มชุบกูมันไปทับกับปุ่มอื่นด้วยเว้ยว่าปุ่มชุบตอนตอนแรกกดไม่ได้ อิ่มอยู่นะหกคิวอะน่าจะเป็นตัวสุดท้ายน่าจะเป็นบอทเว้ยตัวที่หกที่กูยิงอะน่าจะบอท แต่เวลามึงนั่งกูไม่เห็นเว้ยคือไอ้เฮียเนี่ยไม่เห็นเลยคือ เฮ้ยมีอยู่ทำไมกูไม่ใช้อ่ะมันบินได้ไกลแค่ไหนสกาย ไกลแค่ไหน เอ้าทำไมกูไม่ใช้ เฮ้ยกูโง่อะไรเนี่ย what ไกลไหมมึงลองบินดูดิไกลแค่ไหนวะสกายไม่บอกกูมึงตาหน้าลงแบบนี้เลยลงแบบนี้เลยขออีกรอบ กูไม่รู้กูโง่กูว่ายน้ำเนี่ยคลิปนี้ลงลงไปกูโง่ถึงด้วยสกายไอ้เหี้ยเครื่องร่อนอยู่ข้างหน้าทันปะไม่ทันช่างแม่งงี้เครื่องร่อนเครื่องร่อนตรงนี้เลยแถวเนี้ย หายว่ะสกายเครื่องร่อนไปไหนวะสกายเครื่องร่อนหายสกายเครื่องร่อนอยู่ตรงตรงนี้เลยหน้าบ้านหน้าบ้านกูจำได้หายว่ะ ไม่ใช่เครื่องร่อนข้างขวาเครื่องร่อนปะหันขวาหันขวาหันขวา ไม่ใช่ว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นรถเป็น กูสกูบอกเลยมีเครื่องร่อนอยากรู้ว่ามีจริงก่อนเดี๋ยวคลิปนี้ลงมึงไปกอดูเอาเครื่องร่อนเมืองนี้เปล่าที่กูเห็น น่าจะใช่ แต่บ้านไม่เปิดเลยนะเว้ย บ้านไม่เปิดเลยสักหลังนะเว้ยมันอาจจะขับเครื่องร่อนไปหาพวกเราก็ได้เว้ยเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีเรือเข้าใจปะมันไม่มีเรืออืมเป็นไปได้ เอาล่ะเอาแชมป์สกาย
I need a weapon.
หายาก่อนหูคูณหกหายาก่อนในสาย first aid สักสองอันนะถ้าจะรอดอยู่ ถ้ามีนะอืม bandage ก็ได้ มันเหมือนฟาร์มแล้วเราบอกว่า ลงไปฟาร์มข้างล่างเลย ฟาร์มแล้วแน่เลยวะ ฟาร์มบ้านข้างล่างดีกว่า ข้างล่างมีรถนะไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ข้างล่างนู้นอะ ยังไม่ได้ฟาร์มเลย น้ำมันด้วยก็ดีเออ สองพันห้าเองต้องรอดแล้วล่ะคุณสามกูหยอก มันไม่มียาหรือมันเกลือไว้สัตว์ โอ้นี่ยาเบนเด็ดห้าอันเป็นเออ ไม่รู้รอดหรือเปล่าไอ้เหี้ย เอาว่าจะจะได้แชมป์คือได้ลงคลิปแน่นอน คลิปนี้ดีเลยประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เพราะว่ามีคลิป PUBG อันเก่าอยู่เยอะมากลงลงไปอยู่ถ้ามึงไปกอถ้ามึงดูไปดูคลิปไปช่องกูมึงลองกอดูนะลองลองดูเล่นๆอ่ะคือคลิป PUBG อ่ะตั้งแต่สมัย สมัยเอเดียเล่นเพโลดกับเราสมัยสองซีซั่นที่แล้วเคยลงไว้หมดเลยสัตว์อย่างเยอะ มันเด็ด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 อ่า เฮียเต็มไอสัตว์ กระสุนทิ้งมันก็ได้เฮีย แต่อันนึงนะข้างล่างมีรถอยู่ตรงแต่ตรงนี้ไม่มี สัตว์ ควรหารถไปแล้วอ่ะ กูต้องเรียนรู้นะเว้ย คลิปนี้จะเป็นคลิปสำคัญเว้ยที่ให้กูเรียนรู้แล้วทุกคนคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่ ในอนาคตนะอีกสักสองถึงสามสัปดาห์นะฮะ ถ้าอนาคตยังยังเอ็มโฟถ้าอนาคตอันนี้ยังอยู่นะครับทุกคนเราต้องร่อนมาเว้ยเราอย่างโง่แบบแบบว่ายน้ำมาโง่แบบเจ้าของช่องบอกแค่นี้เลยใครจะหาว่าเอ้ยเจ้าของช่อง โง่จังอะบอกไว้เลยนะกูเพิ่งเล่นตาไม่ไม่ถึงสิบตาบอกไปแค่นี้เลยไม่ถึงสิบตายังไม่รู้เรื่องหาเหวเลยจะบอกแค่นี้เลยนะเออ ต้องเข้านะวงสกายไม่ไหวแล้วสกาย ไม่ต้องฟาร์มแล้วฟาร์มแค่ตรงเนี้ยแล้วรถอยู่ข้างล่างอ่ะไปเลยเข้าวงไม่ทันแล้ว ไม่เข้าตอนนี้คือแตกไม่มีใครขับรถให้มึงด้วยคือแตกแล้ว ถ้าสับกันขับมาได้อยู่ รถอยู่ข้างล่างตรงถนนแถวเนี้ย กูจะติ๊กติ๊กติดมา เนี่ยอยู่แถวบ้านสองหลังอ่ะ ตรงเนี้ยแถวเนี้ยเอ้ากูติ๊กไม่ติดเดี๋ยวเรากูลบทิ้งก่อนอ่าแถวนี้ อ่าติดติดละโอเค ใช่ป่ะเนี่ยรถจริงๆด้วยเห็นไหมมีบอกแล้วว่ามี กูว่า first เถอะ first แล้วขับงั้นมึง bandage มึง bandage ยาวเลยงั้นนะ ฟาร์มไม่ทันแล้วยังไงต้องเนี่ยปักปั๊มเสร็จตรงนี้ต้องขับรถแล้ว ว่ะ เอาว่ะ อ๋อไอ้เหี้ยเป็น buggy ไม่ใช่ที่กูเห็นคือ buggy เว้ยไม่ใช่เก่งอ่ะ มีเครื่องร่อนเปล่านะเครื่องร่อนมีหว่านะเฮ้ยเครื่องร่อนขับเครื่องร่อนนะกูรออยู่แต่ตอนนี้มึงเข้าวงก่อนไอ้สัตว์
ไอ้เจเนี่ยจะเป็น รถดำมันรถดำนะ
อ๋อ น้ำมันก็เยอะเห็นมึงเก็บมาสองถังน่าน่าจะเข้าวงได้อยู่อ่ะน่าจะได้อยู่เพราะเอ็ดมีเนี่ยกูเห็นมีน่าจะมีสามอันปะถ้ากูเห็นมึงเก็บมึงเก็บสามอัน
เก็บ ใช่
ไม่ก็มากกว่านั้น
สามสาม
เออ กูไม่น่าเลย
โอเค
เยอะกูไม่น่าเลยนิดเดียวจริงเมื่อกี้เสียดาย แต่กูว่ายน้ำไปกูโง่เองแหละเออก็ไงรู้ว่าต้อง คือตาหน้ากูรู้แล้วเข้าวงเข้าไงคือคือขามามาไงก็ได้เว้ยแต่ขากลับก็กลับกลับแบบมึงเมื่อกี้อืมเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นลูก น้ำมันเยอะอยู่ลูกน้ำมันเยอะอยู่ เหลือตอนนี้น็อกตอนนี้เหลือตอนนี้ตายแล้วตายสี่ตัวแล้ว
เยอะจังวะพวกมึงอ่ะไม่ใช่รีบๆตายกันพวกดิกูอาจจะได้ที่สองเออ
ไม่ทัน
เฮ้ยพีขี้
ไหวหรอ กูไม่รู้ว่าวงวงนั้นมันแรงแค่ไหนกูจำไม่ได้กูลืม แต่ถ้าจะมีสองคนผัดกันขับรถอะสบายอยู่แต่ไม่มีไงกูแตกแล้วอืม เปิดดีกว่าไป น้ำมันเติมเลยแล้วก็เปิดเออแล้วแล้วก็แต่แต่น้ำมันไม่มีหรอ น้ำมันพอใช่ปะพอไปพอไป
ต้องขับรถ
กูเห็นมันประมาณสักสามพันห้าไงกูไม่พอกูไม่พอ
ปักกี้ป่ะเอามอไซค์
ไม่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 เอาเอาเก่งไปถ้าถ้าเป็นเป็นมอเตอร์ไซค์สองไม่เปลี่ยนเก่งดีกว่าเก่งดีกว่าไปไป
เฮ้ยสอง
เอาดิ วงเจ็บนะ ขับขับไประวังจะเบรกยากมอเตอร์ไซค์อะ แรงแค่ไหน รถรถทีละสองอะรถทีละสองอะสองเปอร์สองเปอร์สองเปอร์ ก็เอ็ดมีว่าเดี๋ยวไปจ่อหน้าหน้าสีฟ้าอย่าอย่าเพิ่งเข้านะไปหาที่แอบหน้าสีฟ้าแต่แถวไหนก็ได้แล้วปั๊มยาแล้วค่อยเข้าเออ หน้าขอบฟ้า กูเห็นไอ้เหี้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดอะค่ายกตี้อะสองตี้แล้วไอ้สัตว์ เนี่ยปั๊มแถวบ้านนี่ก่อนได้หนึ่งอันแล้วก็ขับขับยาวเข้าวงเลย คือไม่ต้องห่วง first aid อะปั๊มก่อนอ่า มีน้ำไหมกินสักอันขับยาวเลยโชคดีเดี๋ยวช่วยดูจอให้ กูรู้สึกดูแลดูว่ามันดูง่ายขึ้นอ่ะพอปรับ frame rate อย่างนี้แล้วอ่ะ ดูง่ายขึ้นเยอะเลยแต่มิราม่ามันเหมือนเดิมไอ้เหี้ย ซันฮอกลิควิดเวียไม่ลงว่าเป็นไง เขาบอกอย่าเพิ่งเล่นลิควิดลิควิดโปรเยอะในคอมส่วนซันฮอกอ่ะมือถือโปรเยอะไอ้สัตว์ สกายกระตุกเหี้ยๆเลย บอกแค่นี้กระตุกเหี้ยๆเลย โชคดี อุ้ย เฮ้ย เจ็ดจุดเจ็ดปะเจ็ดจุดเจ็ดปะดูก่อนเลยแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่ที่ไรที่ไร
ดูให้จบดิ ดูให้จบดิโป๊เปล่ากูรอ report อยู่ไอ้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโป๊ปะล่ะเอาดิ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 
โดนยิงโดนยิงโดนยิงอยู่
เอาดิน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งแตกแตกแตกตุ้มตุ้มตุ้มเออตุ้มตุ้มเอ
น็อกหนึ่ง เราระเบิด ตุ้มเรียบร้อยหมดตี้โอเคไม่ใช่โปร
อ อ่าแล้วเฮียนี่โปไหมไอ้เฮียนี่โปไหมดูต่อดูต่อ ทำไมเขาเล่นกับมันจังวะ เบอร์สองเบอร์สองไอ้เฮียแพนด้าแพนด้าชอบโปดูแพนด้ากูดูแพนด้า
ไม่โดนโดนไปหนึ่ง จุกอยู่ เกมต่อไปคุณได้เกมเนี่ย
ได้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 แต่ตอนนี้คุยคุยคุยอย่างนี้ก่อนนะแป๊บนึง
อือฮึ
กูขอกูขอดูให้จบกูขอดูให้จบกูได้คลิปกูได้คลิป
จะเปลี่ยนไปนั่ง ไปนั่งในห้องนั่ง ย้ายห้องสักหน่อยโอ้ยเจ็บหนัก โดนคอยเมนหนึ่ง
กูดูกูดูเบอร์กูดูเบอร์กูดูเบอร์สองอยู่นะอ่า
แตก
แต่เบอร์แต่เบอร์หนึ่งยิงเยอะสุดนะเบอร์หนึ่งหก kill อะเยอะสุด
เมื่อกี้แค่เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบคิว
ดูแค่เนี้ย เบอร์สี่เท่าไหร่เบอร์สี่เท่าไหร่กูดูเบอร์สี่ก่อนเบอร์สี่ชื่อซีตัวซี โอ้เบอร์สี่หก kill เหมือนกัน
เบอร์สามสาม
หก kill หก kill
เบอร์สามสาม
อ่าอ่าโอเค
เบอร์สองเบอร์สาม สามเบอร์หนึ่งเบอร์สี่
กูมองแพนด้าไม่โปรเว้ยแพนด้าไม่กล้ายิงอ่ะแต่ไอ้เหี้ยเบอร์หนึ่งมันบูชิบหายอะเบอร์หนึ่งเนี่ยไอ้เหี้ยเบอร์หนึ่งโคตรบูอ่ะ
เออ ไม่กล้าวัดอ่ะเขาขับไปซ้ายละ เขาปิดซ้ายแบบ
เอาจริงๆไหมถ้ากูรอดกับมึงเข้าวงมาก็ไม่รอดอยู่ดีไอ้เหี้ยตีสี่เอาอะไรไปรอดสี่สี่กระบอกไอ้สัตว์
เฮ้ยแทงกระดื้อเฮ้ยกูด่าหาวิธีรอดเลยนะโอเคโอเคกูกูได้บทเรียนนะ
ได้แล้วไอ้เหี้ยแล้วคลิปนี้อ่ะตอนขึ้นลงไปเขาน่าจะด่ากูไอ้เหี้ยมึงโง่อ่ะมึงไม่รู้ว่ามึงมาไงอ่ะณจุดจุดเนี้ยณจุดเนี้ยวันที่สิบแปดเดือนสามเนี่ยสิบแปดปะสิบหกสิบหกเดือนสามเนี่ยมันเพิ่งอัพมาได้กี่วันวะอัพมาได้สี่วันปะกูไม่รู้ไงไอ้เหี้ย เอาว่าเห็นได้ไงอ่ะ ที่เบอร์หนึ่งมันตาตาดีน้ำโปไอ้สัตว์ เก่งเกิน ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะ โอเค เบอร์หนึ่งรู้ได้ไงวะ เออ เอือแตก ก็จบแล้วนะทุกคน ก็ไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ